ครับอันนี้ก็เปิดอีกหนึ่งเครื่องที่ อำเภอประโคนชัย ตำบลระเบีย ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องรุ่นขนาด2หินธรรมดาไม่มีตะแกรงกลมนะครับแต่ว่า มีตะแกรงตัวคัดแยกเมล็ดหญ้าตัวนี้ นี่ก็จะเป็นหลุมเทข้าว นะครับมันก็จะมีชุดดูดฝุ่นละออง พอมีชุดดูดฝุ่นละอองเครื่องก็จะไม่มีฝุ่นละอองอันนี้จะเป็นชุดดูดฝุ่นละออง ครับสังเกตดูเครื่องเราจะไม่มีฝุ่นละออง เราจะมีชุดดูดฝุ่นออกไป นี่ก็จะมีเมล็ดหญ้า หญ้าแยกออกมา อันนี้ก็จะเป็นฟางพวกฟางรวมเมล็ดหญ้าที่ยังไม่แตกไหลออกมา จะไหลทิ้งเอง นี่ก็เป็นหลุมเทข้าว นี่ก็จะมีตัว แกงทำความแกงโยกตัวแยกกากคือตัวนี้ก็คือสามารถทำเป็นข้าวกล้องได้ ลักษณะนี้ลูกค้าก็จะทำเป็นข้าวซ้อมมือ อันนี้ก็จะตัวข้าวกล้องตัวนี้ก็จะไม่มีข้าวเปลือกปน ตัวนี้ก็จะสามารถทำข้าวกล้องได้ 100% นี่ลูกค้าก็สีเป็นแบบข้าวซ้อมมือคือไม่ขัดครับ นี่ก็จะเป็น ลำละเอียด นี่ก็เป็นลำหยาบ อันนี้ก็ใช้ไฟ single phase 220 มอเตอร์ขนาด 7.5 แรงม้า